เย้
เป่าเป่า เป่าเลยเลยเป่าเลย
ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง
เอาเลยปู
รวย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 
นิยามใหม่ของความสะอาดอย่างแท้จริง
เฮ้
เย้
ธรรมชาติ ซอกซอนลึกไม่ต้องแช่ ไม่ต้องขยี้ไม่ทิ้งคราบขาว
อุ้ยนี่วางกับพื้นสวยมากเลย
บรีซช่วยคราบน้ำผมใส่ใจต่อโลกเต็มที่
นี่นะคะ ความสวยงามของเค้ก สวยมากสวยมากเลย Happy Birthday สุดที่รักนะจ๊ะ
ไว้เทเค้ก
ดูเจ้าภาพดูเจ้าภาพค่ะ
เลือกดีน่า
ดูเจ้าภาพกลางขาร้อยแปดสิบองศาค่ะ ไปมุมฉาก
เราเลือกดีน่างาดำนมถั่วเหลืองบวกงาดำดีน่ามีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระสองเท่าจากสูตรเดิมเลือกสิ่งดีๆ
นั่นกินแล้วเหรอ
อืม
ในแบบคุณดื่มดีน่า
โย เมื่อกี้ใครล้ม เมื่อกี้ใครล้ม
นี่ในตรงนี้หัวโนเลยพี่มันตามพี่ไปเลย
เออ พี่ก็จะไปจุดเทียนกำลังจะจุดเลย โป๊กอุ้ยวางเค้กไม่มา
ต้องลอง ให้ผมชดเสียต้องลองโดฟสูตรอัปเกรดใหม่เซรั่มอนุภาคเล็กช่วยบำรุงผมเสียตรงจุดให้
ให้พี่โต้งอันนี้ให้พี่โต้ง
ครูถือดิเดี๋ยวจะถ่ายให้เห็นบาสหน่อย
ผมชดเสียกลับมาดูสวยมีชีวิตชีวาสูตรใหม่ไม่มันแล้วนะต้องล่องโดฟมอบความสุขสวมความห่วงใยแด่คนที่คุณรัก
เออนี ถึงเราจะไม่ได้ตัวไม่ได้มานะคะแต่อยู่ในโทรศัพท์นะจ๊ะ
ด้วยบอลแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป
นี
ก็ใจ
จากธรรมชาติ
่หูซึ้งซึ้ง
รสอร่อยกลมกล่อม บอลแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์จากธรรมชาติ
เออเว้น
วันนี้โอช้อปปิ้งจากบอลแบกเครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูปสูตรร้อยเปอร์เซ็นต์จาก
นี
ซื้อสี่กล่อ่งรับเพิ่มฟรีอีก
ว่า
ตัวอยู่
สองกล่อง
มึงลืมแล้ว
ไกล
ทั้งหมด
แต่เรียนไม่ลืมที่
ตัวอยู่ไกลแต่ใจอยู่ใกล้นะจ๊ะ
ราคาปกติรวมของแถมอยู่ที่สองพันเจ็ดร้อยบาท
พี่ไม่ต้องช่วยเพลง
พิเศษคุณจ่ายเพียง หนึ่งพันสามร้อย
อันนี้เจ้าภาพเริ่มกินแล้วค่ะ
และไม่มีค่าจัดส่งโปรโมชั่นดีขนาดนี้จำนวนจำกัด หนึ่งร้อยเซตเท่านั้นเพราะฉะนั้นเห็นเบอร์โทรแล้วรีบโทรเลยค่ะ